ค่นี้ยังไม่พออีกเหรอครับ
ไม่พอค่ะเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน
แยกเวีย
ไง
ไปไปบ้านปู่ไหมพี่
บ้านปู่เฮียละ
<laughs> ไปพี่ไปผม
เอาเลยน้องเอาเลยน้อง
พาไปดูอะไร
เต็มที่เลยเว้ยเต็มที่เต็มที่เต็มที่
หนูเอาอีกกี่ใบ
ขาดอีกสิบใบครับ
เอา
โอ้โหขาดซะเยอะเลยลูก
มาดิ
ดีนะพี่ผมบอกก่อนนะ
พี่อยู่หน่อยดีค่ะ
ตอนนี้มีสิบสี่ใบ
อืม
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
พี่ไม่ชอบอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ชอบ
เนี่ยพี่บัสครับ
โอเค
ฮะ
ผมขอหมากะปิปลาร้าได้ไหม
ครับ
อะไรนะน้องเรียกว่าอะไรนะ
กะปิปลาร้า
อันไหนอะ
กาปิบาร่าไงตัว
พี่พี่บัสใส่หน่อย
คาปิบาร่า
เนี่ยอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยหน้าตาเหมือนพี่บัสแต่ว่าเหมาะกับผมมากกว่า
โอ้โห เมื่ออะไรนะน้อง
แม่ผมผมรู้ว่ามันเป็นของพี่ก็หน้าตาเหมือนเจ้าของไง
น้องหมดค่าแฟชั่นไปเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
แฟชั่นถูกเหรอ
อ๋อรวย
สามสี่เอ็มครับ
สามสี่ เอ็ม เองเหรอ
ใช่ชิ้นละ
ทั้งหมดในตัวนะ
อืมผมมีประมาณสิบเจ็ดชิ้น สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบกว่าชิ้นครับถือว่า ผมตีเองบ้างนิดหน่อย
นั่นไงปืนบวกสี่
อันนั้นผมอยากได้กะปิปลาร้า
ขี้จุ ครับ
แล้วพี่บัสอ่ะ
ทำไมทำไมเรียกเรียกพี่หยินว่าอาหยินแต่เรียกคนนู้นว่าพี่อ่ะ
อ้าวผมเรียกพี่พี่เขาเป็นอะไรกับแม่ผมอ่ะ ลุงหน่อยครับ
อะไรนะไม่ใช่นะน้องเรียกพี่พี่ถูกแล้วครับเรียก
ไอเห็นบอกว่าให้เรียกลุง
เรียกพี่ถูกแล้วครับเรียกพี่ถูกแล้ว
เฮ้ยน้อง โลมาพูดทำไมโลมา
ฮะ อ้าว อ้าว
นี่เหรอวะ
คุณ
ไม่ครับว่าไง
โอเคพอดีมีคนฝากเพลงมาให้ค่ะ
ครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเค รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร เพราะว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้มันไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี ก็ปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน จบแล้วค่ะเออเขาฝากมาถามว่า คุณ มีแฟนหรือยังคะ
<laughs> ฮะ
ถ้าคนที่ฝากเพลงนี้มาให้เขาถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง
เขาให้บอกชื่อไหมครับว่าเขาคือใคร
ไม่ให้บอกค่ะ
เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับบอกได้ปะ
เป็นผู้หญิงค่ะ อ่าคุณตอบได้ไหมอ่ะ
อืม
อืม
ต้องดูครับว่าใครถาม คำตอบมันขึ้นอยู่ที่คนถามครับ
เรามันต้องเป็นใครถามถึงจะบอกว่าไม่มีอ่ะ
ก็ต้องเป็นคนที่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าใครถาม
อืมมีแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วจริงๆคุณมีหรือไม่มี
ใช่ครับ พี่โตเกียวไอ้เหี้ยอะไรสัตว์พี่โตเกียวหน้ามึงอะไอ้เหี้ย ร้องพี่โตเกียวเด้ไอ้สัตว์
จริงๆคุณมีหรือไม่มีคะ
เออ ต้องดูว่าใครเป็นคนถามบอกชื่อได้ไหม
เอ่ม เพื่อนเราถามค่ะตรงตรงตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เออเวส
เอองั้นผมผมผมจ้างร้องเพลงให้ฟังอีกเพลงหนึงครับ
ตรงนี้ก็คือเรานี่ไง
อะไรนะครับ
เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจปะเนี่ย
คืออะไรครับ หมายถึงอะไรอะ
เอาใหม่นะ คุณถามว่าใครเป็นคนถามใช่ไหม ใช่ปะ
ครับ
เราก็บอกว่าเพื่อนเราถามเนี่ยอีกทีนะอีกรอบนึงเพื่อนเรายืนอยู่ตรงนั้นตรงประตูเห็นปะ
<laughs> อะไรวะ ไหนครับ คืออะไรอะ หมายถึงอะไรครับ คุณเล่นอะไรครับอันนี้หมายถึงคือคุณคุยกับใครอะคุยกับผมปะ
อ๋อใช่ใช่คุยกับคุณ เอางี้เอางี้เอาง่ายๆเลยเราเป็นคนถามเองอะจบ
ไม่ไม่
อ๋อ
อ่ะแล้วสรุปมีไหม
นี่อยู่ดีคุณมาถามผมทำไมครับเนี่ย
แล้วถามไม่ได้เหรอ
ถามได้ครับ เฮียอะไรวะเล่นกูงงเลยสัส
ตอบเสียค่ะ
ว่าผมจ้างร้องเพลงก่อนครับเดี๋ยวผมตอบ
ออกไม่ได้เหรอ
สักเพลงหนึ่ง เอา วันนี้
คุณตอบก่อนไม่ได้เหรอ
เอามอไซค์พี่ไปไหมถ้างั้น
เอาเอาเพลงของ ของอะไรดีอะโปโลเพลงอะไรดีวะเขาร้องเนี่ยคุณร้องได้ไหนได้บ้างนะครับผมลืมละ
หลายแนวแต่ไม่ใช่เด็กชายรามีค่ะ งอมว่ะ
เพลงเพลงเอาเพลงแบบ แบบถูกใจแบบไหนครับ หมายถึงว่าคุณร้องแนวไหนอะ
ก็ร้องเพลงไทยทั่วไป อาจจะเก่าๆหน่อยเพลงสตริง
เอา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 เพลงเอาเพลงที่แบบผมไม่รู้จะพูดเพลงอะไรเพราะผมไม่รู้ว่าคุณ ไอศิลปินคนไหนไง
เอ่อคุณฟังวงไหนบ้างอะ
ไม่รู้แล้วเอาเอาเพลงที่คุณอยากร้องก็ได้ครับผมจ้างร้องเพลงหนึ่งให้ให้น้องผมฟังก็ได้ให้น้องผมฟังด้วย
พี่ผมชอบพวกเพลงกันนะครับเพลงวันมิวอ่ะเพลงพวกเพลง เอ็ม อาร์ อี ครับมีไหมครับ
เอ็ม ไอ ร้องไม่ได้ค่ะ
M R E man
ก็ร้องได้นี่
ผมชอบแนวเนี้ย
ลองร้องเลยครับร้องเลยครับเดี๋ยวผมไปกดตังค์ไปเป็น เพลงละเท่าไหร่นะครับเพลงละเท่าไหร่ที่นี่
เอ่อไม่ไม่ยังไม่ได้คิด เป็นราคาขนาดนั้นนะคะ
โอเคครับงั้นงั้นร้องเลยครับร้องเลยเดี๋ยวผม ร้องจบเดี๋ยวผมกดตังค์ให้
คือเราก็คิดเพลงไม่ออก เออมีมีมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ ที่ไม่ใช่แรปแรป
เอาเพลงแนวนี้ก็ได้ครับแนวแบบว่าคุณรู้สึกไงก็ร้องมาเลยครับ
ดีนะกูไม่ได้พูดไอ้สัตว์
คุณเรานึกไม่ออกจริง
คิดคิดไหมเขาดิโปโลเอาเขาร้องเพลงไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
อ๋อได้ได้
พี่อ่ะคนอย่างพี่อ่ะ เวลาพี่กินข้าวสองจานอ่ะ
เอาเพลงนี้ก็ได้ครับ เพลงชื่อว่าเพลงผิดตอนนี้ครับ
พี่ไม่ไหนให้เขาดูหรอกน้องพี่จะไปแอบกินคนเดียวเข้าใจป่ะ
ลองไม่เป็นนะคะ มันใหม่ไปอ่ะ อืมนึกออกแล้วค่ะ
พี่อย่าถือไพ่ป๊อกแปดน้องโทษทีว่ะตอนเนี้ยป๊อกแปดสองเด้งด้วย แต่หวังว่ากูคงจะไม่เจอป๊อกเก้านะ ไอ้สัตว์
เป็นแค่ใครบางคน
ลูกไผหวามันคือหล่อเท้
ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่จะคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดี ดีแล้วดียังไงเธอ ไม่ รักไม่เคยจะแค่ เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันไม่แค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหาเธอทุกวัน ทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักการจะบอกคนนั้นเธอว่าดี คนเนี้ยเธอก็จอง เป็นอะไรนะให้ต้องมาบอกกัน
<laughs>
มีไม่เรื่อง
ยาฮู
ตอนที่เราคุยกัน
มีความสุขจริง
เรื่องรักของเธอไปเลยเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนไม่คิดถึงใคร
ๆมันอิ่มเอมความสุขอะมันล้นเต็มใจอะนะ
ไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่อาจไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักการจะบอก จบแล้วค่ะ